การประยุกต์ใช้สื่อ AI ในแผนการจัดการเรียนรู้ ดิฉัน อรจิราบุญส่ง วันนี้จะมานำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้ AI for Education โดยแผนการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ จะเป็นแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับชั้นอนุบาล 2 นะคะ ซึ่งเป็นแผนการเรียนรู้ของชั้นประถมวัย ซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้โลกสดใส เพราะเราใส่ใจธรรมชาติ เรื่องประดิษฐ์รถของเล่นจากวัสดุเหลือใช้นั่นเองค่ะ โดยผู้ร่วมสร้างแผนเนี่ยก็จะมีนางสาวสริสามั่นศิลป์และดิฉัน นางสาวอรจิราบุญส่งค่ะ กิจกรรมการประยุกต์ใช้เครื่องมือ Generate AI ในแผนการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ ดิฉันเนี่ยก็ได้เลือกการ Generate ภาพขั้นตอนการประดิษฐ์รถของเล่นจากวัสดุเหลือใช้อย่างสร้างสรรค์ โดยนักเรียนเนี่ยจะสามารถประดิษฐ์รถของเล่นตามขั้นตอน พร้อมตกแต่งให้สวยงามได้ ด้วยคำแนะนำของอาจารย์ร่วมด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมาร่วมกันพูดคุยเกี่ยวกับการใช้วัสดุและสิ่งของเครื่องใช้อย่างคุ้มค่า เช่น การนำวัสดุเหลือใช้ในครั้งนี้มาประดิษฐ์เป็นของเล่นนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างสื่อประกอบการเรียนรู้ที่ดิฉันได้ทำขึ้นนะคะ การทำรถของเล่นจากวัสดุเหลือใช้ฉบับ AI ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่อยู่ด้านหน้าของเรา นั่นคือ 1. กระดาษลังมีหรือยัง 2. หลอดดูดน้ำ 3. ไม้เสียบ ว้าว ข้อที่ 4 นั่นอะไร ฝาขวดน้ำไงเด็กๆ และสุดท้าย 5. แก้วน้ำพลาสติก มาเริ่มขั้นตอนที่ 1 กันเลย อย่างแรกครูจะเจาะฝาขวดน้ำให้เป็นรูตรงกลางก่อน ขั้นที่ 2 เราได้ฝาขวดน้ำทั้ง 4 ฝาที่มีรูตรงกลางแล้ว เย้ ขั้นที่ 3 ใช้ไม้เสียบเจาะเข้าไปในรูของฝาขวดน้ำ ขั้นตอนที่ 4 นำหลอดดูดน้ำใส่ลงไปในไม้ แล้วประกบด้วยฝาขวดน้ำทั้งสองข้างเลย พอเสร็จแล้วคุณครูก็จะช่วยติดฝาขวดน้ำกับหลอดให้ยึดติดกัน ขั้นตอนที่ 6 ขีดเส้นด้วยไม้บรรทัดกับดินสอนะ เว้นระยะห่างหัวท้าย 2 เซนติเมตรทั้ง 4 มุมเลย เสร็จแล้ว วางอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ ลงไปบนกระ ดาษได้เลย และนี่คือล้อรถของเรา จะเป็นยังไงต่อนั้น ไปลุยต่อกันเลย ขั้นตอนที่ 9 เมื่อได้รูปแบบนี้แล้ว เตรียมทำต่อขั้นตอนที่ 10 ได้เลย ว้าว ติดกาวลงบนแก้ว ติดให้ตรงนะ ขั้นตอนที่ 11 พอติดกาวเสร็จแล้ว เราก็นำแก้วนั้นติดลงบนกระดาษได้เลย ทีนี้เราก็จะได้รถของเล่นที่เราสามารถประดิษฐ์ได้ด้วยตัวเอง ประโยชน์ที่ได้รับในครั้งนี้นะคะ 1 นะคะ ผู้เรียนเนี่ยจะสามารถประดิษฐ์รถของเล่นจากวัสดุเหลือใช้ได้ 2 ผู้เรียนสามารถฟังและพูดโต้ตอบเรื่องการใช้วัสดุเหลือใช้ได้ 3 ผู้เรียนสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จเมื่อมีผู้ชี้แจงได้ และ 4 นะคะ ผู้เรียนสามารถเกิดความคิดสร้างสรรค์จากการดูสื่อประกอบการสอนที่สร้างโดย AI ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ดิฉันก็จะมาพูดถึงเรื่องแรงบันดาลใจที่ดิฉันเนี่ยนำ AI เนี่ยมาใช้ในแผนการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยมองเห็นว่าเด็กในวัยประถมวัยเนี่ยเขามีความสนใจด้านการ์ตูนหรือว่าแอนิเมชันมากกว่าค่ะ แล้วก็สื่อเดิมเนี่ยที่เป็นสื่อขั้นตอนการสอนวิธีการทำรถของเล่นเนี่ยเขามีขั้นตอนที่รวดเร็วเกินไป เกินคิดว่าเด็กเนี่ยน่าจะตามได้ไม่ทันถึงแม้ว่าจะมีครูเนี่ยช่วยให้คำแนะนำอยู่ตลอด แต่ฉันคิดว่าถ้ามีการใส่ภาพลงไปใส่ตัวอักษรลงไปแล้วมีภาพมีเสียงที่มันโอเคมันน่ารักขึ้นเด็กก็จะมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ให้ความสนใจกับสื่อที่ได้จากการ generate AI ในครั้งนี้ค่ะ